เฮ้อ เอาละ ได้ฤกษ์ฮีโร่ออกโรง เฮ้ย เอา อะไรเนี่ยทำไมฉันใช้ไม่ได้เลยโอเค โอเค ได้ฤกษ์ฮีโร่ออกโรง ยุ่งอะไรอ่ะยุ่งอะไรฮะยุ่งอะไรฮะ ยุ่งอะไรอ่ะยุ่งอะไรอ่ะยุ่งอะไรอ่ะ เฮ้อ ฉันน่ะเหรอ เบนเทนนิสันยังไงล่ะ เตรียมตัวตามได้แล้วไอ้พวกงู นี่ไงจิ้ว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  ทำไมไม่เป็นไรเลย นี่จี้จี้จี้นี่ไง จี้ไง โดนเปลวไฟไปซะไอ้พวกโง่เอ้ยเฮ้ยจี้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 ดิจี้โอ๊ยโอ๊ยจี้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  คิดจะสู้กับเบนเทนนิสันนะ จี้ไป จี้ไปนี่ไง เฮ้ย แบบนี้มันต้องมาแล้วล่ะ จี้ ไม่เนียนนะไม่เนียนไอ้กล่องโง่จี้หน่อยจี้หน่อยขอจี้หน่อยขอจี้หน่อย โอ้โหไก่ย่างอะไก่ย่าง โอ้ยไก่ย่างเอ้ยบินยังไงวะ Heatblast บินได้ไหม โอเคเดี๋ยวลองดู กด B เหรอ จี้สักทีนึงอ้าว เอ้า จี้จี้ไปจี้ไปเฮ้ยเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด โอ้ย โอ้โหโอ้โหไฟดับหมดเลย โอ้ยไฟดับหมดเลย กูเป็นเทนนิสันนะเว้ยบินแม่ง Heatblast บินไม่ได้หมายความว่าไงวะฮะรับไม่ได้รับไม่ได้ รับไม่ได้เลย เฮ้ยอะไรวะ บินเฮ้ยเฮ้ยต้องอีนี่เปล่า ไม่ใช่อ่ะ ทำไมบินไม่ได้วะโอ้แย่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  เฮ้ยเราจะต้องทำลายล้างหมู่บ้านพวกนี้ให้หมดเลย เราไม่เป็นฮีโร่แล้วเราจะเป็นวายร้าย อะไรวะนั่นน่ะ เอายิงไม่ได้เหรอ ฮะ โอ้จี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 ้ อู้จี้ว่ะเฮ้ยจี้จี้จี้โอ้ยเผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเผาเมือง ตายใส่พวกโง่นี่จี้ไปเลยจี้เลยจี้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  จี้จี้ไงจี้จี้จี้คือตายหมดเลย กูไม่เป็นละฮีโร่อะไร้สาระไร้สาระไร้สาระ อุ้ย อุ้ยจี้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 นี่ไงเฮ้ อะไรกันอะไรกันอะไรกันหาเรื่อง Heatblast เหรอฮะหาเรื่อง Heatblast เหรอ เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่แบบว่า นี่ไงเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไม จี้ เผาบ้านเผาเมือง เอาไงพวกเธอจี้สักสองที อะไรอะอะไรอะอะไรอะ ฮะทำอะไร Heatblast ไม่ได้หรอกอ่อนหัดอ่อนหัดอ่อนหัดจี้สักทีเอา จี้จี้จี้เผาบ้านเผาเมือง อุ้ยอ่อนหัด